ร้านที่เรามาซื้อของซื้อเครื่องตัดหญ้าและอุปกรณ์ต่างๆ นี่คือน้องอ้อยผู้ที่นำปัจจัยของผู้มีบุญทั้งหลายมารวมกันจ่าย แต่ของยังไม่ได้วันนี้ค่ะ ของได้เมื่อไหร่คะน้ำอ้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราก็มาสั่งของนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเรามาสั่งแล้วเนาะ
สั่งแล้ว
สั่งแล้ว
จ่ายตังค์แล้ว
อีกประมาณ2 อาทิตย์ เราถึงมารับเนาะ
ใช่ แล้วเขาลดเปอร์เซ็นต์ให้เราเยอะเลย
เขาลดเปอร์เซ็นต์ให้เยอะอยู่นะ140 กว่าโอโรอ่ะ
ใช่ แล้วปัจจัยที่เหลือเราก็จะไปกราบเรียนถามหลวงพี่อีกทีนะว่าท่าน
ค่ะ ใช่ว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวก็เราก็จะจัดให้ไปเนาะ
อยากอะไรอะไรจากร้าน ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ร้านขายของต่างๆ เครื่องมือ สำหรับมืออาชีพ ที่วัด เครื่องทาสี เครื่องบด ของบดกิ่งไม้ เครื่องเป่า400กว่า เครื่องดูดใบไม้400กว่า เครื่องเป่า300กว่า นี่ไง เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยหลวงพี่จะไม่เอาฉันจะไม่เอาแบบนี้อ๋อมันพาดไปข้างบนได้
ก็ใช่
มันพาดไปข้างบนได้ไม่เกะกะแต่ท่านจะเอาแบบเนี้ยไม่มีอย่างนี้
มันก็ถอดได้
น่าจะถอดได้เนาะ เพราะมันพาดไปข้างบนได้
ก็ใช่
นี่ไงมันพัดมัน
อ่ะมันเป็นเครื่องเป่า
เนี่ย นี่ไงพัดขึ้นไปพัดไม่ได้พัดได้เปล่าวะ แต่ท่านจะไม่เอาอย่างนี้
น่าจะเอาได้น่าจะเอา
ไหนอ้อยลอง
ฮะไม่เดี๋ยวเราให้เจ้าของเขามานั่นดูที่น่าจะเอาเออ
เดี๋ยวหัก
ที่จริงเนี่ยมันอย่างนี้ได้อยู่ เดี๋ยวมันดึงออกได้
นึกออกได้เนี่ยเครื่องเป่าราคาเท่าไหร่ดูเผื่อ
ใช่ เครื่องเป่าถ้าเป็นยี่ห้อนี้
ลูกเป่าที่มันมาขายกับหัวนี่ได้อะ
ก็นี่ไงอ๋อไหนไม่มี
ไม่มีเหรอ
จากเครื่องเพราะว่าถามเขาแล้วเมื่อวานเพราะว่าเครื่องเป่าไอ้ความไอ้นี่น่ะมันไปใส่ตรงนั้นไม่ได้ไง
อ่า
มันต้องมีสำหรับหัวนี่โดยตรง
อ๋อเครื่องเป่าต่างหาก 155
อันนี้ 155ป่ะ
น่าสน
เออเนาะพูดถึงอะ แต่หลายนั่นแต่นี่สำหรับใส่น้ำมันนะ300 กว่า
นั่นเครื่องเป่าเหรอ
ก็เป่าเหมือนกัน
แต่ใส่น้ำมัน
จ้ะ
ไอ้นั่นใส่อะไรไฟฟ้าเหรอ
อันนั้นไฟฟ้าเนี่ยมันโดนน้ำมัน
อ้าว อ๋อ
นี่ไฟฟ้า
อ๋อโอ้ยเราต้องแบบน้ำมัน
อันนี้เป็นน้ำมัน
เป่าแบบ น้ำมัน
ถ้าจะ
325ไม่แพงนะ
ใช่
ถ้าผู้มีจิตศรัทธา
แล้วเป็นนี้ก็มีเนี่ยอันใหญ่ก็มี400กว่า
แต่วัดเราต้องใหญ่
นี่ ใช่บ้านเราต้องเอาขนาดนี้ มันมีถุงใส่ด้วยนะ
เออวัดเราต้องขนาดนี้400กว่า
เป่าใส่ถุง แต่อันนี้เป่าดูดหรือเป่าทิ้งมันมีสองแบบ
มันดูดกับทิ้งมันได้ทั้งดูดทั้งทิ้งไหมเหรอ
เป่าดูดก็ใส่ถุงแล้วเอาไปทิ้ง
อ๋อนี่เป่าดูใส่ถุงแล้วเอาไปทิ้งอันนี้เป่าแบบ
อันนี้เป่าทิ้งแล้วก็ไปกวาดเอาไปทิ้ง
<laughs> ขายเอาไปทิ้งเลือกเอาร้านเครื่องมือต่างๆ เครื่องมือสำหรับ
ดูเครื่อง
มืออาชีพมีเครื่องคอมเพรสเซอร์ เครื่องตัดหญ้า เป็นไงคะของ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มารับของนะคะของที่เราสั่งไว้ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆ3 อาทิตย์เนาะ
ก็กว่า ค่ะเย็นๆชิวๆค่ะ
โอเค ชิวค่ะแต่ตอนนี้เราได้แล้วก็เหลือแค่ชิ้นสุดท้ายอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ประมาณอาทิตย์หน้าจะได้ค่ะเดี๋ยวเราก็มารับ
ค่ะแต่เราเอานี้ไปวัดก่อนเนาะ
ค่ะเอาอันนี้ไปวัดเดี๋ยววัดเราก็จะสะอาด
เป็นระเบียบเรียบร้อย
เรียบร้อย สาธุค่ะ
อนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมบุญด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
โอเคอ่ะโอเค
เดี๋ยวเราจะยิ้มพี่จะยิ้มทำไมเนี่ยเด็ก
ฮะ ได้
เดี๋ยวขอชัดอีกภาพ
ผลไม้อะไรบ้างล่ะนี่
ผลไม้
ได้ปลา
เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้า
ตัวต่อเอาสายพานโอ้ยนี่ไงสองอันนี่หลวงพี่
อ๋อ เออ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 
เขาเนี่ยทำความสะอาดนี่
เออ
และอันนี้อะไรอ่ะ
น้ำมัน
เออ
อันนี้น้ำมันใส่อันนี้
อันนี้น้ำมันใส่
น้ำมันใส่
ค่ะ
เครื่อง
นี่ไงพี่แจ๋วข้าวที่บ้าน
หรือว่า
จ้าสาธุ
แตงโมปลา
อ๋อต้อง
สายเอ็น
สายเอ็น
อ๋อ
อ๋อนี่มีน้ำมันแถมด้วย
ไม่แพ้
ตัวต่อ
แล้วปัจจัยเหลือเท่าไหร่นะที่ว่าจะเก็บไว้ค่าน้ำมันอีก
อืมเอาไว้ค่าน้ำมัน
ยังเหลืออีกประมาณเท่าไหร่นะ
แล้วประมาณ6-70 แล้วมันเป็นน้ำมันอะไรไม่รู้
ก็จะเก็บไปค่าน้ำมันกับน้ำมันของเขาต้องของเขาโดยเฉพาะเราจะไปซื้อเติมเองไม่ได้ที่เดี๋ยวเครื่องพัง
ไม่เขาผสมมาผสมค่ะ จ้ะ
แล้วปัจจัยที่เหลือเนี่ย
แล้วถ้าเกิดหมดแล้วค่ะ
เราจะซื้อเอง
ก็เดี๋ยวสั่งบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ
แล้วก็น้ำมัน
อ๋อเขาจะเป็นเขาจะมีโฟมน้ำมัน
ใช่ ตัวเองอย่าไปเติมมันเองเด็ดขาดนะถ้าน้ำมันหมดเนี่ยบอก
ต้อง ไม่ป้าไม่ได้ป้ายกไม่ไหวหรอก
โอ้ยพี่หนักมากเลยค่ะถ้าไม่มีสายพานนี่แย่เลยค่ะสวัสดีค่ะ
หนักเหรอ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธรรมกายเบญมรักษ์นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะนำเสนอนะคะว่ามีอะไรมั่ง โอเคเปิดไปเลยค่ะกระเจี๊ยบ
เปิด นี่คือเครื่อง
นี่คือตัวเครื่องค่ะ
ตัวเครื่อง
เป็นอย่างนี้นะคะ
มันเป็นอย่างนี้ค่ะหนักมากเลยค่ะ
โอเค ยี่ห้ออะไรนะยา
ยี่ห้อที่สตีน
สตีล
จากเยอรมันแท้ใช้น้ำมัน
จากเยอรมันแท้อันนี้ ใช้น้ำมันนะคะอันนี้เขาใส่น้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะ
ค่ะเขาต้องใช้น้ำมันของเขาเท่านั้นห้ามไปเติมตามปั๊มน้ำมันนี่คือน้ำมันของเขา
นี่ค่ะ ค่ะนี่ ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ
นี่โอเค
อันนี้ตัวเครื่องค่ะ
ค่ะตัวเครื่อง
เครื่องอย่างดีแล้วก็ต่อได้
เฮ้ยเขามีสายพานให้ต่างหากนะเนี่ย
ใช่ แล้วก็มีอะไรอีกคะ
และนี่ ตัวหัวต่อที่สำหรับเป็นกับเอ็น
อันนี้ตัดหญ้าเนาะ
ตัดไอ้ขอบ
ตัดพวกขอบหญ้า พวกขอบที่ว่าอะไรมันยากๆอะไรเอาเปิดดูดิ
หญ้า เปิดดูไหม เปิดให้เนี่ยค่ะ
นี่เลย เป็นอย่างนี้
นี่หัวมัน
นี่หัวมัน
อันนี้ตัวถ้าเอ็นมันหมดเขาก็เอาเอ็นอันนี้มาใส่แทน
มาใส่อันนี้เราสั่งเพิ่มเนาะ
ในตัวป้องกันนี่สั่งเพิ่มเป็นอะไรนะคะ 2อัน
ใช่ โอเค
อันนี้ก็สำหรับสายพาน
ฮะ ค่ะ
พอเครื่องนั้นหนักมากเบี่ยง 2 รอบสลบแน่
ใช่เปลี่ยน แล้วก็
ไม่ใช้อันนี้เหรอ
ไหน
ก็ได้ค่ะลองดู
ได้ นี่ก็คือตัว
อันแต่อันนี้มันแค่ข้างเดียวแต่อันนี้
แค่ข้างเดียวใช่
มันไปหลัง แต่ว่าคิดว่าหลวงพี่ต้องใช้
และอันนี้สำหรับสะพายนะ
อันนี้ดีกว่าสำหรับหลังค่ะมันจะดีกว่าเปิดดูเลยดีไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ มันเหลืออีกชิ้นหนึ่งเนาะป้าเจี๊ยบเนาะ
เดี๋ยวชิ้นหนึ่งก็ยังไม่มา
ประมาณวันจันทร์นะคะเครื่อง
ที่หัวจักร
ใส่หน้ากาก โอเค อ่ะ
ที่หัวจักร
เห็นรูปมัน
เห็นรูปอ่ะเปิดดูอุ้ย
เห็นรูปฮะเพราะว่าถ้าใช้อย่างนี้ดีกว่าเพราะมันจะน้ำหนักมันจะเสมอกันค่ะสะพายมันจะเสมอกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะเนี่ยภาพอันเนี้ย
แล้วก็ นี่คือส่วนหนึ่งของเรานะคะ แล้วก็
ค่ะ
นี่คือค่ะ ยอด ที่เหลือ
ที่เหลือ ปัจจัยที่เหลือ
ปัจจัยที่เหลือค่ะ ประมาณ
สุทธิไม่ใช่ประมาณ
66
66 อูร้อย
โอโรนะคะ
50 เซนสุทธิ
อันนี้เราเอาไว้ซื้อ น้ำมันเครื่องต่อไปค่ะ
และก็เอ็นถ้าเอ็นมันหมด
ถ้ามันหมดแล้วก็เอ็นถ้ามันหมดค่ะ
ก็จะรายงาน
เดี๋ยวน้องอ้อยจะเก็บไว้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เตรียมตัวถวายพระ
ค่ะ
โอเคค่ะไปเลย เปิดตรงไหนเอ่ย
เนี่ย แกะตรงนี้ เวลานั่นจะได้
ใช่
นี
โอ้ เฮ้ย เข้าท่าเว้ย
่ ของหลวงพี่ต้องลองเลยอ้อยนิมนต์ท่าน
เฮ้ย โอ
เชิญ
้
จะใหญ่ไปหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน ใส่กางเกงก่อน มันอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยพระลอง
เอาพระลง
พระลองก่อน
อ๋อข้างหลังอ๋ออ๋อ
ไม่เป็นไรเหรอ อ๋อ
อ๋อ
ขาสวม
อ๋ออ๋อเดี๋ยวให้หลวงพี่ อ๋อ
ถ้าขาสวมให้หลวงพี่เลย
อ๋อนี่ไง ค่ะแล้วก็ตรงนี้
ใช่เหรอ ดูจากภาพ
เหรอ
ขาสวมนี่
อ๋อ งั้นต้องให้พระลง
อ๋อเข้าไปแล้วก็อย่างนี้
หลวงพี่ลองเดี๋ยวยอมถ่าย
อ่ะหลวงพี่ลอง
ไปหลวง อ่ะ
ไม่ใช่มาเดิน
ไปดู
ตัดหญ้าวันเดียวเดี้ยง
สาธุ
อยู่รอ
อุ้ยขอไปขอไปไม่ได้ลอง
เอาเดี๋ยว
เอาละสิจะให้เราเดี้ยงเราสิ
นั่น อันนี้เงินนะเดี๋ยวเอาฝากไว้ก่อน
ให้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวตกหาย
ลองกันทุกคนมันก็จะได้ปลื้มเนาะจะได้รู้ว่าท่านลำบากขนาดไหนใช่ไหม
แอนวัดซุกโร บิ
Ik weet niet, ze zeggen de as
ถ้ากล้องเขาไม่
อุ้ย
นี่ก็
blokkeren, maar moet er voor dat blijven steken zo?
เอาละสิ
ยา
Moet de as W, W met behulp van blokkeerpen 6 ja,
ยา
of de haakse schroeven draaien 6
หลวงพี่ยังทำแล้วมั้งสงสัยเขาทำไม่ได้
worden geblokkeerd
เขาไม่ชำนาญเท่าหลวงพี่ มั้ง
tot aan de aansluiting boring 7.
ไหนไม่มันก็ยากอยู่นะ อ่า
Dan draai je weer iets
เดี๋ยว พี่เจี๊ยบช่วยดู
En dan as weer op snijfurnituur verdraaien tot de blokkeerpen in de boring valt en de as wordt geblokkeerd.
มันยาก อยู่นะไอ้เนี่ย
ไหนละใบมีดมันอยู่ไหน
Tot de blokkeerpen in de
เอาสตาร์ทอย่างนั้นเองเหรอ
โอเค
โอ้ ยเฮ้ยจริงง่ายจังเลยแล้วไงอีกอ่ะ
อ่ะตรงไหน ตรงไหน อ่ะไม่มันไม่เหรอ
แล้วไม่ทำอะไร
ฮะ อ่า
โอ้ โอ้ กำลังมัน พอ พอแล้ว พอแล้ว กำลังมันกำลังมัน พอแล้ว โอ้ย ยอมไม่ลองแล้วหลวงพี่ โอ้เป็นยังไงหลวงพี่เป็นยังไง โอ้ยมันง่าย